วันนี้ก็มีคนพูดแต่เรื่องปปสนะผมเองเนี่ยเป็นทนายความของสหกรณ์ปปสมาก่อน นะครับก็กราบเรียนนะปปสเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยดีนะปปสเนี่ยเป็นหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดเป็นเรื่องที่ดีงบประมาณเยอะ นะแต่ว่างบประมาณส่วนใหญ่เขาบอกว่า 70% เนี่ยไปใช้ในการจ่ายเงินรางวัลสินบนนำจับจริงไหมช่วยชี้แจงด้วย นะเงิน100 บาทเนี่ยงบประมาณเนี่ยนะฮะ นะก็ไปจ่ายให้กับเนี่ย นะฮะผู้เป็นค่าสินบนรางวัลนำจับจริงไหม นะ รางวัลสินบนนำจับจริงไหมนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ปปสกำลังอื้อฉาว นะครับไปจับยาเคเป็นหมื่นๆตัน ทำไมทำมากลายเป็นไตร นะโซเดียมฟอสเฟตกลายเป็น นะสารเคมีที่ใช้ทำนมทำอะไรทำแฟบทำอะไรไปแล้ว ตอนนี้ก็หน้าแหกเสียชื่อเสียง นะผมก็เป็นกำลังใจให้สำนักงานปปสนะครับว่าคุณต้องทำความจริงให้ปรากฏ นะสังคมก็มองว่าเฮ้ยตกลงว่ามีการเปลี่ยนหลักฐานหรือเปล่า ยัดไส้ไหมเอายาเคออกเอาไอ้อะไรนี่ไอ้ไตรโซเดียมฟอสเฟตมาแทนหรือเปล่าสังคม นะครับนะเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะใครเป็นเจ้าของยาเสพติดที่แท้จริงเป็นหมื่นๆตัน นะและถ้าไม่ชัดเจนทำไมวันที่แถลงข่าว12 พฤศจิกาดันเอารัฐมนตรีไปยืน action ถ่ายรูป การที่จะเอารัฐมนตรีไป action ถ่ายรูปนี่แสดงว่าไง นะแสดงว่าหลักฐานมันต้องพร้อมเขาก็เลยสงสัยว่า คดีนี้เป็นคดีในลักษณะที่ว่า นะไม่สุจริตหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเอ๊ะแปลกนะปปสเป็นหน่วยงานใหญ่เครื่องไม้เครื่องมือก็มี นะเครื่องที่จะทดสอบเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดยาเคเนี่ยก็ทันสมัยนะชื่อจากต่างประเทศ เหตุใดมันจึงทำไมตรวจสอบไปตรวจสอบมานะ ไอสารเคมีไตรโซเดียมฟอสเฟตทำไมกลายเป็นม่วง นะแล้วถ้าเกิดไม่ชัดเจนแล้วไปแถลงข่าวทำไม นะแถลงข่าวเพื่ออะไรสร้างภาพ หลอกลวงประชาชนหรือเปล่า หรือแถลงข่าวทำไมในเมื่อมันไม่ชัดเจน นะครับ เนี่ยสังคมก็สงสัยปปสตอนนี้ปปสก็โอ้โหชื่อเสียงเสียแล้ว นะแต่ผมยังมั่นใจนะครับว่าปปสเนี่ยยังเป็นหน่วยงานที่ดีอยู่นะ แล้วก็ยังเชื่อนะครับว่าไม่ใช่มีการช่วยเหลือพวกพ่อค้ายาเสพติด นะ เพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปนะครับว่าปปสจะทำยังไงวันนี้เขาก็พยายามที่จะทำความจริงให้ปรากฏ นะให้สัมภาษณ์ทั้งวันพาผู้สื่อข่าวพาฝรั่งมาวันนี้นะผมก็นั่งฟังดูนะ เอาฝรั่งอะไรมาต่างๆมาชี้แจงเอานักวิทยาศาสตร์อะไรมาเนี่ยถามว่าประชาชนก็จะเชื่อไหม นะครับแล้วเนี่ยอยู่ดีๆไปจงไปจับไปยึดไปอะไรมาบันทึกการจับกุมก็บอกว่ายึด ของต้องสงสัยว่าเป็นเคตามีน นะครับนะแล้วปรากฏว่าไปนะ60กว่ากระสอบไปตรวจแล้วไม่มีเลยอ่ะแล้วส่วนที่เหลืออีก400กว่าทำไงฮะถ้าตรวจแล้วไม่มีเลยนี่หน้าแหกนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปยึดอะไรเข้ามานี่จะไปดำเนินคดีเขายังไงเนี่ย นะคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน เป็นอย่างยิ่ง นะเพราะทุกวันนี้ก็มียาไอซ์ตำรวจจับได้อะไรลดความเยอะแยะมากมายก็คดีเงียบไปก็สงสัยว่าเอ๊ะตำรวจยังไง ช่วยเหลือผู้ต้องหาไหมนะครับ มีคนไปวิ่งเต้นคดียาเสพติดไหมเพราะทุกวันนี้มันมีการวิ่งเต้นคดียาเสพติดจริงมีคดีขึ้นสู่ศาลก็เยอะ นะ ยัดเงินแล้วตำรวจเขาจับได้คาหนังคาเขาก็เยอะเป็นทนายความดังๆนะครับทนายความดังๆที่ทำไอ้คดี นักร้องนักแสดงอะไรค้ายาจำได้ไม่เป็นข่าวอะนะฮะอันนั้นก็โดนศาลออกหมายจับว่าแล้วใช้เอกสารปลอมช่วยพ่อค้ายาเสพติด นะครับและยังมีทนายความอีกประเภทหนึ่งที่ทำมาหากินอยู่กับคดียาเสพติดโดยวิธีการแปลกๆครับ นะใช้เอกสารปลอมคดียาเสพติด มาตรา100/2เบิกความเท็จนำสืบเท็จพี่น้องจะสังเกตเวลาเข้าไปใน Google มันจะมีทนายความดังๆนะมันเป็นเรื่องที่แปลกนะว่าโอ้โห มันโด่งดังแล้วอย่าไปใช้เอกสารปลอม นะอย่าไปใช้เอกสารปลอมนะครับ นะจนเป็นข่าวใหญ่โตจนศาลออกหมายจับอ่ะ บางคนโดนจับหน้าสำนักงานเลยหน้าเนื้อแหกเลยคิดดูอะ เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมีนาฬิกาเรือนละ700,000โอ้โหอายุ30กว่านาฬิกาเรือน700,000รถ BM รถอะไรต่างๆนะ เปิดกิจการอะไรใหญ่ๆโตมากมายเนี่ยคนเหล่านี้เป็นคนที่แบบเนี่ยเขาเรียกอะไรน่ากลัวมาก น่ากลัวฮะ นะถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดร่ำรวยแต่น่ากลัวสุดท้ายโดนศาลออกหมายจับอาชีพผมเนี่ยมีทนายดังๆเนี่ยนะครับ มาทำคดียาเสพติดด้วยคือการว่าความคดียาเสพติดเนี่ยสามารถว่าความได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเกิดคุณไปใช้เอกสารปลอมไปเบิกความเท็จ นะไปวิ่งตำรวจไปวิ่งปปสอะไรต่างๆเพื่อจะไปไงลดจำนวนยาเสพติดเยอะนะมีข่าวแบบนี้เยอะคุณลองเข้าไปในเรือนจำ จะมีคนเป็นนักกฎหมายทนายความบางคนบางท่านที่ไม่ถูกต้องเนี่ยแบบนี้ เพราะฉะนั้นคดีนี้ปปสต้องความจริงทำความจริงให้ปรากฏเห็นได้ข่าวพรุ่งนี้เช้าจะไปแจ้งความที่ปปสใหญ่ที่สโมสรตำรวจ นะก็ดูกันต่อไปนะครับคดีนี้เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรก็ต้องให้ อัยการสูงสุดเป็นพนักงานสอบสวน อัยการสูงสุดหรือผู้แทนเขาก็จะมอบให้อัยการหรือมอบตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนเขาต้องตั้งเป็นคณะทำงาน นะคดีนี้นะครับตั้งข้อสงสัยเพราะเมืองไทยเนี่ยมันมีการเปลี่ยนของกลาง คดีที่ตำรวจปปสตำรวจที่ไหนจับเนี่ยจับไปจับมากลายเป็นยาปลอมเยอะแยะหลายคดี ไม่ใช่คดีนี้ นะไม่ใช่คดีนี้นะครับมีหลายคดีครับ ทำไปทำมาจับยาเสพติดล้านเม็ดอาจจะเหลือ100 เม็ด นะเป็นไปได้หมดครับ นะเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็นะเป็นคดีที่ อยู่ในความสนใจของประชาชนนะหลายๆคนก็มโนกันไปตั้งคำถามว่าคดีนี้อาจจะเป็นคนใหญ่คนโตค้ายาเสพติด จนถึงขนาดเปลี่ยนของกลางได้อะไรเนี่ยมโนกันไปนะบางคนก็มโนไปว่าอะไรอาจจะมีนักการเมืองใหญ่ สั่งการมีข้าราชการใหญ่ นะมิฉะนั้นไม่สามารถที่จะมียาเสพติดจำนวนมากหลายๆคนเนี่ยประชาชนเริ่มแบบไงเริ่มตั้งคำถามเริ่มไม่ไว้วางใจสำนักงานปปส.เริ่มไม่ไว้วางใจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพราะวันที่ไปจับที่8 ริ้วบ้านผมเนี่ยปรากฏไปกันทั้งเลขาไปทั้งเลขาปปส.รัฐมนตรีสมศักดิ์ นะมีทั้งตำรวจท้องที่ตำรวจ8 ริ้ว นะแล้วก็มีใครครับ นะมีตำรวจปปส.มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับสังคมเริ่มตั้งคำถามเพราะฉะนั้นปปส.ต้องทำความจริงให้ปรากฏ นะครับอย่าไป ทำให้สังคมสงสัยว่ามีการวิ่งเต้นมีการช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติด นะทุกวันนี้มีการวิ่งเต้นช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดเยอะ นะนักกฎหมายเนี่ยตัวดีเลยอาชีพผมเนี่ยตัวดี นะ หลายๆคนเนี่ยทำเป็นอาชีพเลย ทำจนร่ำจนรวยจนอะไรต่างๆนะที่อย่างที่บอกอะนะว่าความคดียาเสพติดไม่ผิดกฎหมายนะครับรับว่าความได้ นะรับว่าความได้ไม่เป็นไรครับ ว่าความตามวิชาชีพไม่ผิดกฎหมาย นะครับนะไม่ผิดกฎหมายนะฮะนะครับเพราะว่าคดีอาญาเนี่ย100 คดีเป็นคดียาเสพติด70 คดีถ้าทนายไม่ว่าความคดียาเสพติดจะเอาที่ไหนกิน นะครับแต่ว่าถ้าว่าความแล้วใช้เอกสารปลอมอันนี้ไม่ดี นะเราติดตามข่าวเราเข้า Google เราพิมพ์คำว่าทนายสายยาทนายสายยาเสพติดทนายสายยาคือทนายสายยาเสพติดลองพิมพ์มันจะขึ้นมาเลย พอขึ้นมาเนี่ยมันจะมีทนายบางคนในโดนศาลออกหมายจับเกี่ยวกับเรื่องใช้เอกสารปลอมแบบนี้มันไม่น่าภาคภูมิใจ นะ ยาเสพติดเป็นอันตรายต่อเยาวชนอย่างมากหลายๆคนเนี่ยใครมีลูกมีหลานเนี่ยโอ้โหนะติดยาเนี่ย พอติดยาปุ๊บก็ไม่เรียนหนังสือ นะไปติดเกมติดเกมเสร็จก็ไม่เรียนหนังสือ ต่อไปก็ไม่มีเงินซื้อยาก็ต้องอะไรต้องไปขายยาเสพติด นะหรือไม่ก็ต้องไปปล้นไปฆ่าไปจี้เขา นะไปข่มขืนไปอะไรต่างๆพิษภัยยาเสพติดนี่มันมหาศาลเพราะฉะนั้นคดีปปส.นี้ ต้องทำความจริงให้ปรากฏ นะโหนะที่ผ่านมาเฮโรอีนก็กลายเป็นแป้ง มันคือแป้ง นะติดคุกมาคดีเฮโรอีนก็ยังสามารถเป็นรัฐมนตรีได้ประเทศเรา นะครับนาฬิกายืมเพื่อนนะก็หลุดคดีอีก นะครับ บุกรุกป่า พันกว่าไร่ก็กลายเป็นอะไรนะขาดเจตนา นะครับ นะ อะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะแบบมันตีความกันไปหมดนะครับ นะ อันนี้ก็ยาเคก็กลายเป็นอะไร ไตร อะไรนะไตรโซเดียมฟอสเฟตไป มันยังไงบ้านเมืองเรามันดูแปลกๆ นะพรรคการเมืองดีๆอยู่วันดีคืนดีก็ไปโดนยุบพรรคไปซะ แปลกนะ อยู่ดีๆก็เลือกตั้งได้คะแนนตั้ง อนาคตใหม่ได้มาตั้ง50เสียงวันดีคืนดีก็ยุบพรรคนะ บ้านเมืองเรามันดูแปลกๆนะมันเหมือนจะดีแต่ไม่ดี นะครับและการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเหมือนกับว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยพวกชู3นิ้วเนี่ย นะอย่างพวกผมเนี่ยผมก็พวกชู3นิ้วอ่ะมันนะผมชัดเจนอยู่แล้วผมเชียร์ นะส่วนใหญ่พวกชู3นิ้วก็จะมักจะมีความผิดเยอะข้อหาเยอะ แต่ถ้าใส่เสื้อเหลืองเนี่ยดูจะแคล้วคลาด พยานหลักฐานไม่ถึงพยานหลักฐานไม่พอออกหมายเรียก นะขนาดทุ่มลำโพงยังบอกเลยโอ้โหพยานหลักฐานจะพอไหมเนี่ยจะออกหมายเรียกไหมนะเพราะว่าดูภาพแล้วมันไม่ชัด นะเด็กน่าจะหกล้ม แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเอง นะลำโพงนี่มัน ไม่เกี่ยวนะครับไม่ชัดหลักฐานจะไม่พอใส่เสื้อเหลือง ตะกี้นั่งคุยกับพวก น้องๆเขานั่งดื่มกันก็ FC ทนายคลายทุกข์ก็ถ่ายรูปกันก็นั่งดื่มเหล้ากันก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ย ไปไหนมาไหนเนี่ยมึงต้องใส่เสื้อเหลืองไว้ พอมึงมีเรื่องมีราวนะไปฆ่าใครตายหรืออะไรต่างๆนะใส่เสื้อเหลืองเลยอ่ะ นะมันจะไปไหนมาไหนมันจะแคล้วคลาด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครๆจะต้องใส่เสื้อเหลืองเนี่ยผมเนี่ยไปไหนเนี่ยติดรถไปตัวเนี่ย นะ นะพอมีอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะใส่เสื้อเหลืองก่อนอ่ะพอเริ่มเมาเนี่ยก็ใส่เสื้อเหลืองแล้ว มันเหมือนกับแบบมันจะเป็นแบบมันจะทำให้เรามีสง่าราศีแคล้วคลาด เนี่ยช่วงนี้เสื้อเหลืองกำลังดี